สวัสดีค่ะ พบกับรายการเซญ่าพาชิมนะคะ รู้สึกว่าเซญ่าพาชิมทุกเทปจะต้องแบบว่า มีคนน้ำลายสออ่ะเฮ้ยมีคนแบบว่าเปรี้ยวปากอยากกินอะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้ <laughs> คนนั้นก็คือดิฉันเองนะคะ ไม่ใช่ใคร แล้วคุณแม่นะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็เลยมา เอามาให้เปรี้ยวปากกันขำๆอ่ะเออไม่ได้จะมาแนะนำอะไรหรอกเพียงแต่ว่ากินแล้วอยากแบบร่วมแชร์ให้คนอื่นได้กินบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ากินอะไรแบบว่ากินอะไรนะวันนี้ นี่นะคะ มะม่วงนะคะแอบเปรี้ยวๆนิดนึงแต่ว่าเซญ่าจะจริงๆเซญ่าจะเป็นคนที่ชอบเปรี้ยวมากเวลาไปซื้อที่ร้านรถเข็นหรืออะไรแล้วแต่จะต้องบอกว่าขอแบบเปรี้ยวสุด อย่างนี้แล้วก็จะจิ้มกับแบบว่า กะปิ น้ำปลาหวานหรือแบบว่าน้ำพริกเกลือลาวอ่ะนึกออกปะที่ ไม่ไม่ปลาร้า ไม่ใช่ไม่กินนะกินแต่ว่าไม่กินกับมะม่วงก็กินกับตำปูปลาร้าอย่างเงี้ยได้ เอออุ้ยมาจิ้มคุณแม่จิ้มหลายอันแล้วว่าแล้วแบบพูดเนี่ยไม่น่าทำคลิปเลยนี่นะคะเดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะนี่ก็เป็นกะปิน้ำปลาหวานกะปิหวานนะคะก็คือเขาจะเป็นน้ำปลาหวานผสมกับกะปิเนาะ สองสิ่งรวมเข้าด้วยกันนะคะก็ตักเนื้อขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะดิฉันจะเป็นคนที่ไม่ชอบกินแบบจิ้มจิ้มเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ไม่นะคะจะต้องแบบว่าคุณแม่ช่วยดันหน่อยค่ะดันเนื้อลงมาหน่อยค่ะ นี่นะคะ จะต้องแบบเนื้อล้วนๆอย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วก็ อือหือ อร่อยมากอ่ะ แล้วมะม่วงมันจะเปรี้ยวนิดๆนึกออกปะ เปรี้ยวปากมาก ของคนท้องแล้วก็กรอบนะแล้วก็ปีก็แบบ เค็มๆหวานๆบวกกับรสชาติกุ้งแห้งน้ำปลาหวานนะนึกออกไหม อือหือ อร่อยมากเลยค่ะอย่าลืมไปหากินกันนะเชื่อว่าหลายคนต้องออกไปซื้อกินเดี๋ยวนี้ และที่ฉันจะลงตอนเที่ยงคืน <laughs> แกล้งไงแกล้งหลายคนจะหากินไม่ได้นะคะไปแล้วค่ะเพียนนะคะชอบอะไรใช้แชร์ จักรจี้ไหมคะจักรจี้ไหมคะเนี่ย